น้ำเสิงยังไหล หล่อเลี้ยงไทยภูผาม่าน ดังแดนสวรรค์ป่านานาพันธุ์
สวัสดีค่ะ
ดินดำงามดี
ตอนนี้ทัวร์ของเรากำลังจะพาท่านไปสู่
วิถ
ห้วยขาซิ้นีนะคะ
ไทยบ้าน
ห้วยขาซิ้นและน้ำตกสังขยวนตามเรามาเลยค่ะ
สืบสานฮีประเพณี ลือชื่อผ้าไหมมัดมีสิ้นสีหมากสุกของดีบ้านหาวข้ามภูตาลอ เล่าขานตำนานขานป่า น้ำตกตาดฟ้างามเด่นเย็นตาเมื่อมาพบเจ้า สาววังสว่างสว่างนอนสูงคิดฮอดบ่เศร้า ใจลอยที่ทำค้างข่าวสาวท่ากระบือเฮ็ดใจไหว วัน